สวัสดีครับ เคยมีไหมครับที่บางคนไปหาหมอแล้วหมอไม่ทำอะไรเลยนะครับ หมอก็ไม่บอกอะไรเลยเหมือนกัน แล้วก็บางคนก็นอนโรงพยาบาล หมอก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ก็สงสัยว่าเออทำไมหมอจึงทำเช่นนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ ว่าในมุมมองของหมอกับมุมมองของคนไข้เนี่ยมันมีสิ่งไหนบ้างที่เราจำเป็นจะต้องจูนให้ตรงกันนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มันก็เป็นสิ่งสำคัญมากในการสื่อสารระหว่างแพทย์กับคนไข้นะครับ หรือหมอกับคนไข้นั่นเองนะครับ เพราะว่าการสื่อสารเนี่ยคือทุกอย่างเลยนะครับ เท่าที่ผมทำงานมาเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดในการทำงานเนี่ยคือการสื่อสารกับคนไข้ให้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเราในฐานะแพทย์เนี่ยก็มีความเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราคุยกับเพื่อนแพทย์ด้วยกัน หรือคุยกับนักเรียนแพทย์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะใช้ภาษาทางการแพทย์แล้วเราก็เข้าใจกันโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับ แต่ว่าคนไข้เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากว่าความรู้เนี่ยก็จะแตกต่างไปจากพวกผมจริงไหมครับ ดังนั้นการที่เขาไม่เข้าใจอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็จะมีความคาดหวังที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ออกมาเป็นจริงก็ได้นะครับ บางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการรักษา คนไข้ก็อาจจะเอ๊ะทำไมหมอไม่รักษาไม่ทำอะไรเลยอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าท่านมีลิ่มเลือดอุดตันในปอดนะครับ เวลาที่มารักษาเนี่ยสมมุติว่าถ้าอาการไม่ได้รุนแรงเนี่ยผมก็จะให้ยาสลายลิ่มเลือดเข้าไปในเส้นเลือดท่าน หรือว่าบางกรณีก็จะเป็นฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะแล้วก็จะทำแบบนี้บางคนก็จะเหมือนกับว่าเออให้เข้าไปทางเส้นเลือดมันจะลักษณะคล้ายๆกับน้ำเกลือนะครับ ก็เข้าไปทางสายน้ำเกลือนั้นแหละนะฮะแล้วก็ทำแบบนี้วันๆผมก็จะเดินมาถามอาการเออเป็นยังไงบ้างก็แค่นั้นแต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นนะครับพอผ่านไป สามสี่ วันบางคนอาจจะสงสัยว่าเนี่ยสามวันที่ผ่านมาไม่เห็นหมอทำอะไรเลยลิ่มเลือดก็อยู่ในปอดของเราเนี่ยก็ให้แต่น้ำเกลือตัวเนี้ยนะครับมาสามวันแล้วทำไมไม่เห็นจะทำอย่างอื่นเลยแล้วเมื่อไหร่จะดีขึ้นเมื่อไหร่จะกลับบ้านได้เมื่อไหร่จะมันจะเป็นมากขึ้นกว่านี้ไหมเราจะหายหรือเปล่านะครับก็มีหลากหลายนะครับเช่นนี้เป็นต้นนะฮะแต่ทางการแพทย์เนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าคนไข้อาการไม่ได้เพิ่มขึ้นไปกว่าเดิมไม่ได้เจอว่ามีภาวะหัวใจข้างขวามันเสียไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับวิธีการรักษาก็คือให้ยากลุ่มเท่านี้ไปเฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วต้องรอเวลานะครับเราก็ต้องให้ยากลุ่มอื่นเข้าไปช่วยแล้วก็ดูว่าคนไข้อาการคงที่หรือยังคงที่แล้วก็ให้กลับบ้านได้นะครับดังนั้นเวลาที่หมอจะสื่อสารกับคนไข้เนี่ยผมก็จะบอกนักศึกษาแพทย์ที่เรียนกับผมไว้ก่อนเลยว่าพูดให้ครอบคลุมทุกๆอย่างเท่าที่เราจะเป็นไปได้ให้เขาคิดเหมือนกับว่าให้เขาคิดตามเราได้นะครับว่าเออเนี่ยที่เราทำแบบนี้เพราะเหตุผลอย่างนี้แล้วเราจะต้องดูอาการอะไรต่อไปถ้ามีอาการแบบนี้ทำอย่างนี้ต่อถ้ามีอาการอย่างนี้ทำอีกแบบหนึ่งต่อนะครับอ่าหรือว่าอ่าถ้าบางอย่างเช่นอ่าบางคนเป็นตับอ่อนอักเสบอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับตับอ่อนอักเสบเนี่ยมันก็เกิดได้หลายสาเหตุเช่นว่าเอออาจจะเป็นนิ่วแล้วไปอุดตันกับท่อท่อตับอ่อนหรือว่าบางคนกินเหล้าเยอะแล้วก็ตับอ่อนอักเสบขึ้นมานะครับวิธีการรักษาตับอ่อนอักเสบนะครับ ไม่ใช่การผ่าตัดนะครับ ไม่ใช่การให้ยาฆ่าเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือการให้น้ำเกลือปกติเลยนะฮะให้น้ำเกลือปกติแล้วก็ให้ยาระงับปวดแล้วก็รอเวลา ไม่ต้องทำอย่างอื่นนะครับ อ่าเฉยๆเลยนะครับ แต่ปัญหาคืออย่างนี้นะครับ บางคนน่ะพอเป็นตับอ่อนอักเสบวันแรกๆมันไม่มีอะไรนะครับ พอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยบางคนมีผลแทรกซ้อนเช่นเกิดเลือดออกที่อยู่ในตัวตับอ่อนแล้วมันเป็น เลือดออกรุนแรง หรือว่าบางคนมีการติดเชื้อมีอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัด ก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมหมอปล่อยมาตั้ง สี่ห้า วันไม่เห็นทำอะไรเลยวันๆให้แต่น้ำเกลือให้ยามอร์ฟีนลดปวด จนมาวันนี้ดูซิ ช็อกความดันตกต้องเข้า ไอ ซี ยู ต้องผ่าตัดโดยด่วนทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเนี่ย สี่ห้า วันที่ผ่านมาหมอไม่ทำอะไรเลยหรือไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าในทางการแพทย์จริงๆตับอ่อนอักเสบปกติก็คือรักษาแบบนั้นนะครับคือไม่ให้คนไข้กินอะไรเข้าไปเลยเพราะว่ายิ่งกินตับอ่อนก็ยิ่งอักเสบนะครับแล้วก็ให้น้ำเกลือให้เพียงพอนะครับเพราะว่าคนที่เป็นตับอ่อนอักเสบเนี่ยจะเสียน้ำเข้าไปในช่องท้องเยอะมากๆแล้วก็เกิดการช็อกได้นะครับ อ่าแล้วก็ให้ยาลดปวดไว้ที่เหลือคือต้องเฝ้าดูอาการอย่างเดียวเลยครับถ้าคนไข้ หายดีไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นนะครับถ้าเกิดมีภาวะแทรกซ้อนเช่นติดเชื้อเช่นมีการเลือดออกที่อยู่ข้างในเช่นเกิดภาวะช็อกเกิดภาวะ ที่เรียกว่า cytokine storm หรือว่ามีภาวะ อักเสบทั่วร่างกายพวกนี้ก็ต้องรักษาอย่างอื่นตามที่มันโผล่ออกมานะครับจะไม่ใช่มีการรักษาเพื่อป้องกัน กันภาวะพวกนั้นไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเราเราไม่มีการทำแบบนั้นนะครับแล้วเราทำไม่ได้ด้วยสำคัญด้วยด้วยซ้ำไปนะครับมันจะต้องรอเวลาให้หายเองดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า หมอเนี่ยก็มีส่วนไม่ถูกต้องก็คือจะต้องอธิบายให้คนไข้ทราบเลยนะครับแล้วที่สำคัญไม่ใช่คนไข้ทราบอย่างเดียวต้องอธิบายให้ญาติคนไข้ที่มีโอกาสรับรู้ทราบนะครับเพราะว่าสิ่งที่ทางการแพทย์เราเจอบ่อยมากๆเลยก็คือว่า อยู่ๆเนี่ยวันดีคืนดีญาติที่ไม่เคยเจอคนไข้มานะครับก็จะเห็นคนไข้เข้าโรงพยาบาลก็ติดติดต่อมาหรือบางทีก็มาที่โรงพยาบาลเลยแล้วก็เห็นว่าเนี่ยคนไข้ก็ให้น้ำเกลือมาหลายวันแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยก็มามาโวยวายกับแพทย์กับพยาบาลว่านี่ทำไม เอ่อไม่ดูแลคนไข้เลยปล่อยให้คนไข้นอนแล้วจมอุจจาระตัวเองอยู่อย่างนั้นถ้าถ้าเป็นพ่อแม่คุณจะทำยังไงอย่างนี้ <laughs> นะครับก็อยู่ๆเกิดมีความกตัญญูขึ้นมากระทันหันเลยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะเคยมาดูแลคนไข้เลยนะครับก็มาเจอเอาคนไข้เป็นแบบนี้แล้วก็มาโวยวายนะครับก็จริงๆเนี่ย เราก็ต้องอธิบายให้ทราบชัดเจนก่อนว่าเออเนี่ยขั้นตอนการรักษามันเป็นแบบนี้นะฮะแล้วสิ่งที่ผมคุยกับคนไข้ไว้ก่อนเลยก็คือว่าคนไข้มีคนไหนที่ต้องการให้รับรู้ไหมคนไหนที่คนไข้ไม่ต้องการให้รับรู้บ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนไข้นะครับสิทธิ์ขาดของคนไข้เลยที่คนไข้เนี่ยจะเป็นสิทธิ์มีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเองมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าให้คนไหนที่สามารถรับรู้ได้ให้คนไหนไม่สามารถรับรู้ได้นั้นเป็นสิทธิ์อยู่ที่คนไข้นะครับไม่ใช่สิทธิ์อยู่ที่ญาตินะฮะ อ่าหมอไม่สามารถบอกญาติก่อนได้นะครับแล้วไม่บอกคนไข้นะฮะอันนั้นถือว่าผิดวินัยทางการแพทย์ผิดจริยธรรมนะครับแล้วโดนลงโทษได้เลยนะครับอาจจะเหมือนจะไม่เหมือนเมืองไทยที่เมืองไทยเนี่ยยอมอลุ่มอล่วยบ้างนะครับที่จะบอกญาติก่อนถ้ามันเป็นข่าวร้ายนะครับแต่ทางอเมริกาเนี่ยไม่ได้เลยใครทำแบบนั้นแล้วคนไข้ทราบขึ้นมาแล้วเขาฟ้องร้องเป็นเรื่องใหญ่นะครับหมอผิดนะฮะไม่ใช่คนไข้ผิดนะครับแล้วก็ไม่ได้ญาติผิดด้วยนะครับ ดังนั้นพวกนี้ผมก็จะถามคนไข้ก่อนเลยว่ามีคนไหนที่จะให้เราคุยได้บ้างแล้วคุยได้แค่ไหนนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย คนไข้จะต้องเซ็นไว้ว่าเออในกรณีที่คนไข้ไม่ได้สติหรือไม่อยู่ในสภาพที่จะสามารถตัดสินใจบอกอะไรได้เนี่ยให้เราสามารถคุยกับคนไหนได้บ้างนะครับแล้วต่อให้เป็นครอบครัวสนิทของคนไข้ถ้าคนไข้ไม่ต้องการที่รับรู้หรือไม่อยู่ในกลุ่มที่คนไข้อนุญาตเราก็ไม่บอกนะครับเช่นสมมติอ่ะอย่างนี้เลยเป็นต้นง่ายๆเลยสมมุติผมอยู่โรงพยาบาลที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งมารักษาด้วยอาการตับอ่อนอักเสบแล้วเกิดวันหนึ่งแย่ขึ้นมานะครับเขาบอกไว้ว่าเออภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถรับรู้ได้ทุกสิ่ง แล้วก็ เกิดมีเขามีลูกอยู่ สามสี่ คนนะฮะแต่ลูกพวกนี้โตไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ปกติก็ไม่ได้กลับมาดูแลพ่อเท่าไหร่นะครับก็นานๆเจอกันสักทีบางทีปีนึงก็ไม่ได้เจอเลยนะครับแล้วอยู่วันดีคืนดีลูกพวกนี้ก็เกิดโผล่มาที่โรงพยาบาลนะฮะแล้วก็มาโวยวายบอกว่าเออเนี่ยทำไมดูแลพ่อฉันไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้เลยนะครับคืออยู่ๆเกิดกตัญญูขึ้นมากระทันหันเลยนะครับโดยที่ไม่ไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับทั้งๆที่เราเนี่ยคุยกับคนไข้เราก็คุยกับภรรยานะครับซึ่งภรรยาเนี่ยจริงๆถือว่าเป็น คนแรกเลยนะครับที่มีสิทธิ์รู้เรื่องอาการของคนไข้ไม่ใช่คนอื่นนะครับมีสิทธิ์เลยนะครับพยาบาลมีสิทธิ์ขาดเลยนะฮะ อ่าพวกนี้เราก็ต้องคุยคุยกับตัวภรรยาของคนไข้ก่อนนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าเกิดว่าคนไข้บอกว่าเออเราไม่ได้อยากให้ลูกรับรู้นะครับ ถ้าไม่ได้อยากให้ลูกรับรู้ออกมาจากปากคนไข้เมื่อไหร่ถ้าลูกมาถามอาการมาโวยวายที่โรงพยาบาลเนี่ย หมอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ แจ้งข้อมูลกับลูกนะครับ หมอทำไม่ได้นะฮะมันผิดนะครับหรือถ้าคนไข้ ไม่ได้บอกอะไรมาก่อนนะครับเราก็จะสามารถบอกได้แค่ภรรยาถ้าภรรยาอนุญาตให้บอกลูกได้เราก็จะบอกภรรยากับลูกถ้าอยู่ๆมีเพื่อนของคนไข้ซึ่งไม่เคยเจออยู่ๆโผล่มาที่โรงพยาบาลด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แล้วบอกว่าเอ้ยเนี่ยอย่างงี้อย่างนี้เราก็ไม่สามารถคุยกับเพื่อนของคนไข้ได้นะครับ อ่า แล้วบางคนก็เกิดปัญหาด้วยเพราะว่าเกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยด้วยพวกนี้เราต้องตาม รปภมานะครับช่วยไกล่เกลี่ยช่วยเอาคนพวกนี้ออกไปข้างนอกนะครับเราก็จะสังเกตว่าเออบางครั้งก็เกิดความรุนแรงขึ้นในโรงพยาบาลซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดนะครับไม่ว่าจะโมโหหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับความรุนแรงไม่ควรเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดในโรงพยาบาลอันนี้ เอ่อเป็นสิ่งที่ต้องต้องระวังดีๆนะครับ ทั้งหมอจบใหม่อะไรพวกนี้ไปด้วยเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราทำงานในห้องฉุกเฉินเนี่ยอาจจะมีคนไข้ที่เมามายกพวกตีกันมาแล้วก็ที่ผมเคยเจอคือคนที่ยกพวกตีกันมาก็ได้ข่าวกันนะครับว่าเข้ามายิงคู่อริเข้ามายิงกันในโรงพยาบาลเลยนะครับอันนี้ก็ สมควรที่จะได้รับโทษอย่างสาสมนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนที่พยายามจะช่วยเหลือทุกคนนะครับอ่ะตรงนี้ก็ไปเป็นคนละเรื่องเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในทางการแพทย์เนี่ยสิ่งที่ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารให้คนไข้ให้ญาติที่สามารถรับรู้และมีโอกาสที่รับรู้ได้รับรู้ทุกขั้นตอนนะครับรับรู้ถึงด้านการตัดสินใจทางด้านการแพทย์ว่าทำไมเราถึงวินิจฉัยโรคนี้ถ้ามันไม่ใช่โรคนี้แพทย์จะต้องสงสัยโรคไหนต่อไปนะครับเราจะต้องดูอะไรต่อนะครับพูดให้เขาเข้าใจเหมือนที่แพทย์เข้าใจนี่แหละครับอันนี้ก็จะลดความเข้าใจผิดไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับแล้วก็จะเป็นการสร้างความเชื่อเชื่อถือเชื่อมั่นในวิธีการรักษานะครับเพราะบางครั้ง ก็มีนะครับเวลาที่ผมอยู่ประเทศไทยแล้วก็ เจอคนบอกว่าเนี่ยเออไปหาหมอคนนั้นมาเขาเห็นทำอะไรให้เลยนะครับให้แต่ยาโรคกระเพาะโรคกระเพาะตลอดเวลาเรามาเนี่ยวันวันวันนี้มาตรวจเจอเป็นมะเร็งนะครับ อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับหมอคนแรกก็อาจจะต้องคุยกับคนไข้หน่อยว่าเออท่านสงสัยอะไรทำไมถึงให้ยาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเเพราะว่าผมก็ต้องมาคุยเขาทราบเหมือนกันว่าเออถ้าเป็นผมดูแลเขาคนแรกผมอาจจะวินิจฉัยไม่ถูกต้องก็ได้นะครับเพราะอาการมันเหมือนกันอ่ะหรือว่าเป็นตับอ่อนอักเสบมันก็ต้องรอเวลานั่นแหละครับหรือเป็นกรวยตาอักเสบก็วิธีก็คือต้องให้ยาฆ่าเชื้อให้น้ำเกลือแล้วก็รอเวลานะครับไม่ใช่ว่าเออให้แล้วพรุ่งนี้ดีขึ้นมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเราก็ต้องบอกให้คนไข้เข้าใจไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในฐานะที่ถ้าท่านเป็นคนไข้หรือเป็นญาติของคนไข้เป็นคนรู้จักคนไข้เองนะครับท่านจะต้องตระหนักไว้อยู่บางอย่างข้อแรกคือถ้าท่านมีข้อสงสัยในการรักษา คนที่ตอบคำถามท่านได้ดีที่สุดก็คือคุณหมอคนนั้นแหละครับท่านไม่ต้องกลัวว่าเขาจะด่าจะพูดจาอะไรไม่ดีนะครับท่านถามไปเลยถามให้เคลียร์นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมาถามผมในทาง YouTube นะฮะแล้วผมไม่มีข้อมูลอะไรทางการแพทย์เกี่ยวข้องกับญาติของคุณเลยหรือว่าของตัวคุณเองผมไม่มีข้อมูลทางด้านการแพทย์ดังนั้นเวลาที่เอามา มาซักถามเนี่ยผมก็จะ ไม่สามารถบอกอะไรได้กระจ่างชัดเจนเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนตรวจท่านนะผมก็ไม่มีผลทุกอย่างผมไม่รู้ด้วยว่าวินิจฉัยทางการแพทย์เนี่ยคืออะไรนะครับ อย่างบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยหมอเขาบอกว่าเป็นเอ่อเป็นปอดอักเสบอ้าวแต่ปอดอักเสบมันมีตั้งหลายชนิดนี่ถูกไหมฮะเป็นปอดอักเสบจากการติดเชื้ออ้าวแล้วเชื้ออะไรที่เป็นนะครับถ้าไม่บอกผมผมก็ให้ความกระจ่างกับท่านไม่ได้จริงไหมครับดังนั้นท่านก็จะต้องทราบตรงนี้ไว้ก่อนถ้าสงสัยอะไรถามหมอให้ชัดเจนนะครับไม่ต้องกลัวโดนดุโดนด่าทั้งสิ้นเพราะมันเป็นร่างกายของท่านนั่นเองนะครับท่านถามเถอะครับดีที่สุดนะครับ อ่าต่อมาก็คือว่าเรื่องของความคาดหวังต่างๆนะครับบางครั้งท่านสงสัยท่านก็ควรจะถามเช่นกันว่าท่านอาจจะถามว่าเออต่อไปมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะต้องดูอะไรต่อไปต้องระวังอะไรบ้างโอกาสจะหายมีมากน้อยแค่ไหนอย่างนี้ท่านก็ถามให้เรียบร้อยนะครับ บางอย่างถ้าท่านรู้สึกว่าหมอไม่ได้ทำอะไรเลยท่านก็ต้องถามหมอว่าเออที่เขาไม่ได้ทำอ่ะมันมันแค่ไหนเขาให้ยาอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะบางครั้งเขาก็ให้ยาอยู่แล้วการรักษาจริงๆคือการเฝ้ารอเวลาเท่านั้นเองนะครับก็ต้องก็ต้องทราบตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้คือจะต้องทราบสิทธิ์ของตัวคนไข้ด้วยนะครับเพราะว่าสิทธิ์ของตัวคนไข้บางครั้งเขาไม่สามารถที่จะให้ท่านทราบข้อมูลได้นะครับมีการกำหนดไว้ว่าคนไหนทราบได้คนไหนทราบไม่ได้ท่านก็จะต้องรู้ตรงนี้ด้วยนะครับอย่าไป ฝืนนะครับเพราะว่าหมอก็ไม่สามารถบอกได้เช่นกันนะครับถ้าท่านไม่ใช่อยู่ในกลุ่มที่คนไข้อนุญาตให้รับทราบข้อมูลนะครับโอเควันนี้ก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ